ต่อไปเป็นบทที่สองครับบทที่สองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวหรือเรื่องตัวเลขสัมพันธ์นะครับ เรื่องดวงดาวหรือเรื่องตัวเลขสัมพันธ์เนี่ยเราก็จะดูว่าตัวเลขมีความสัมพันธ์กันยังไงเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเขียนดวงให้เป็นในบทที่หนึ่งนะครับแล้วถึงจะเข้าใจในบทที่สองได้ง่ายขึ้น เราก็ดู ในช่องแต่ละช่องเนี่ยนะครับ เริ่มแต่ช่องแรกเลย นะครับคือช่องอัตตะ ไม่ว่าในช่องแรกเป็นเลขอะไรก็ตาม เราก็จะหาเลขที่เหมือนกันทั้งหมด ยกเว้นในแถวที่สี่ที่เป็นแถวกำลังประเคราะห์ เพราะฉะนั้นช่องแรกที่เราเห็นตอนนี้คือเลขหนึ่ง นักเรียนก็ขีดจากเลขหนึ่งเนี่ยนะครับมาหาเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่ง แล้วเราหาเลขหนึ่งต่อว่าอยู่ที่ไหนอีก อยู่คำว่าลาภะ เลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่คำว่า อาตมา และเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่คำว่า ภริยัง นั่นคือเราต้องพยากรณ์ เลขที่เหมือนกัน นะครับ ให้หมด นี่เรียกว่าดวงดาวสัมพันธ์ เพราะเลขหนึ่งคำว่าอัตตะ เมื่อมีความหมาย อยู่ในช่องปัตตนิอีก เพราะมีเลขหนึ่งอยู่ มีความหมายร่วมกับคำว่าลาภะอีกเพราะมีเลขหนึ่งอยู่ มีความหมายร่วมกับคำว่าภริยังอีกเพราะมีเลขหนึ่งอยู่ มีความหมายร่วมกับคำว่าคำว่าอัตมาอีกเพราะมีเลขหนึ่งอยู่ นักเรียนก็ต้องอ่านเลขหนึ่งตัวนี้ทุกทุกช่องรวมกัน อัตตะแปลว่าตัวเองเราจะอ่านแบบง่ายๆเลยนะครับ นักเรียนก็สามารถพยากรณ์ได้แบบง่ายๆและแม่นยำอัตตะแปลว่าตัวเอง ปัตตนิแปลว่าเป็นแปลว่าคู่ บอกเลยว่าคู่ของคุณ หรือคุณกับคู่ครองคุณ เห็นไหมครับนี่คือความความสัมพันธ์ คำว่าลาภะ เพราะฉะนั้นคุณเองจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ปัตตนิเมื่อแปลว่าคู่ก็คือเพศตรงข้าม ลาภะก็คือลาภ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องอ่านว่าเขามีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม เราจะบอกคุณได้ลาภเป็นเพศตรงข้ามเนี่ยมันไม่ใช่ เราไม่อ่านอย่างนั้น แต่ถ้าแปลตายตัวก็คือ ลาภจากเพศตรงข้าม เห็นไหมฮะ แต่ภาษาโหรหรือภาษาหมอดูก็ต้องแปลว่าคุณเอง มีเสน่ห์เสน่ห์คือตัวลาภะกับเพศตรงข้าม เห็นไหมครับ ภริยังก็ไปแปลว่าคู่ในอนาคตเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอายุ ถึงวัยไหน ก็ยังมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามอยู่ตลอด ในอนาคตก็ตามอาตมาคืออนาคตแล้ว นี่คือความสัมพันธ์ นะครับ เราลองดูตัวอื่นบ้างนะครับ ลองดูเลขสอง หาสองให้หมด อ่าสองหินะกับสองตนุ สองอยู่ไหนอีกครับ อยู่คำว่าพยายะ และสองก็อยู่คำว่า มหาสมบัติ สองอยู่คำว่า ทานัง นักเรียนก็แปลความหมายรวมกันให้หมด หินะแปลว่าสิ่งไม่ดีหินะแปลว่าความชั่วร้ายเพราะฉะนั้นตนุแปลว่าตัวคุณเองคุณเองจะเจอสิ่งที่ไม่ดีนะพยายะแปลว่าสุขภาพเพราะฉะนั้นพยากรณ์รวมกันก็คือสุขภาพคุณจะไม่ดีเป็นมีโรคประจำตัว หินะเสียหายหรือทุพพลภาพ มีแผลมีตำหนิต้องใส่เหล็กดามเฝือกต้องผ่าเตาะผ่าตัดผ่าเจาะ สองอีกตัวหนึ่งอยู่ คำว่าสมบัติหรือมหาสมบัติก็แปลว่าทรัพย์เสียเงินเสียทองเพราะตัวนี้แปลว่าทรัพย์หินะแปลว่าเสียก็เสียเงินเสียทองเสียทรัพย์ ตรงนี้แปลว่าทานังเงินเก็บเก็บไว้ค่อนข้างยากมีเรื่องให้ต้องเสียอยู่ตลอดเวลาเพราะตัวคุณเอง นะครับนี่คือความหมายของเลขสัมพันธ์กัน ต่อไปครับ ลองดูเลขสาม สามอยู่ในทานังในกระดุมพระ สามอยู่ใน ทาสี สามอยู่ในคำว่า อุปถัมภ์ และสามอยู่ในคำว่า อัตตะในแถวที่เก้า เราก็พยากรณ์รวมกันหมด ทานังแปลว่าเงินกระดุมพระคือเงินเก็บ มหาอุปถัมภ์การส่งเสริมสนับสนุนเพราะฉะนั้น คุณมีเงินได้จากเงินเก็บ อุปถัมภ์คือการสนับสนุนเพราะฉะนั้นสนับสนุนจาก มรดก สนับสนุนจากทรัพย์สมบัติเก่า ทาสีแปลว่าบริวารถ้าอ่านทานังคุณจะมีเงินเป็นบริวารเพราะฉะนั้นเงินใช้จะไม่ขาดมือ เห็นไหมครับเลขสาม ต่อมาครับลองดูเลขสี่มั่ง สี่อยู่ในคำว่าปิตาสี่อยู่ในคำว่าสหัชชะ และสี่อยู่ในคำว่า ทาสา และสี่อยู่ในคำว่า มหาสิทธิโชค และสี่อยู่ในคำว่า เคหังแปลว่าบ้าน เพราะฉะนั้นปิตาแปลว่าพ่อถ้าอ่านคำว่าพ่อสหัชชะแปลว่าเพื่อน เห็นไหมครับ เจ้าชะตาเจ้าชะตานี่คือเจ้าของดวงอันเนี้ย ฮะสหัชชะก็แปลว่าเพื่อนปิตาก็แปลว่าพ่อมีพ่อเป็นเพื่อน เวลาเราพยากรณ์เราจะบอกว่าคุณมีพ่อเป็นเพื่อนไม่ได้ เราต้องพยากรณ์ว่าคุณสนิทสนมกับเพื่อนเห็นไหมฮะ คุณสนิทสนมกับพ่อ เพราะปิตา สาชะคือเพื่อน สนิทกับสนมกับพ่อ หรือคบเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่ เพราะเพื่อนจะเป็นปิตา เราจะไม่ทายว่ามีเพื่อนเป็นพ่อ หรือมีพ่อเป็นเพื่อน ถ้าจะพูดคำว่าสหัชชะคือเพื่อนก็คือมีเพื่อนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือถ้าจะคุยคำว่าพ่อก็คือมีพ่อให้ความสนิทสนมส่งเสริมกันเป็นบริวารเพราะทาสา เห็นไหมฮะ สิทธิโชคจะนำสิ่งดีๆมาสู่เจ้าชะตาคือสู่ตัวคุณ เคหังคือบ้าน ถ้าคุยคำว่าพ่อคุณจะ เป็นปึกแผ่นเพราะบิดาปึกแผ่นเพราะเคหัง หรือถ้าคุยคำว่าบ้านคุณจะมีบ้านหลังใหญ่ มันจะไม่คุยว่ามีบ้านเป็นพ่อเพราะว่า บ้านเนี่ยปิตาก็คือผู้ใหญ่ เห็นไหมฮะมีบ้านหลังใหญ่นี่คือการพยากรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนต้องค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับ เรียนรู้ได้ไม่ยาก เพียงแต่เราให้มีความตั้งใจจริง ที่จะเรียนรู้ ต่อมาลองดูเลขต่อไปครับ คือเลขห้า เราก็หาห้าให้หมด ขีดห้าให้หมดเลยว่าห้าอยู่ไหนบ้างกี่ที่ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาพยากรณ์รวมกันนักเรียนต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งจะได้ไม่งงกับการพยากรณ์ เมื่อเราฝึกเป็นแล้วเราไม่ต้องขีดเราก็รู้ว่าเราจะไปดูตัวไหนพยากรณ์ยังไงนะครับ ห้าแปลว่ามาตามาตาเป็นมรณะ เห็นไหมครับ คุณจะกำพร้ามารดา หรือทำอะไรร่วมกับมารดาไม่ประสบความสำเร็จ อยู่ใกล้มารดามีเรื่องให้ต้องหงุดหงิด ขัดใจไม่สบายใจ คุณโตขึ้นมาในขณะที่มารดาต้องเป็นอุบาท เราไม่ใช่บอกมารดาอุบาท แต่เป็นเลขตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาจะอ่านมารดาตัวนี้ต้องบอกอะมารดาคุณมีอะไรครับมีกรรมมีเคราะห์ เห็นไหมครับจะต้องให้แยกกันอยู่กับคุณหรืออยู่ด้วยกันก็มีแต่เรื่อง ไม่สบายใจทุกข์ใจ เสียหาย สักกะตัวนี้ก็แปลว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นถึงคุณจะรักมารดาสนิทกับมารดาให้ความ อุปถัมภ์ส่งเสริมสนับสนุนคุณยังไงก็ตามแต่มีเรื่องเป็นมหาอุบาทมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะดวงนี้ทำงานร่วมกับ มารดาไม่ได้ เห็นไหมครับ ผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่จะทำให้เสียหายเพราะเป็นมรณะ อยู่ใกล้กันกับมารดามีเรื่องให้ต้องอึดอัด คุณทำอะไรไม่ค่อยดูดีในสายตาของมารดาเพราะตัวนี้เป็นตัวอุบาท ต่อไปดูเลขหก เลขหกเป็นโภคา เลขหกเป็นปุตตะ นะครับเลขหกก็มาเป็นสุภะ และเลขหกก็มาเป็น ทาสา ข้างล่าง และเลขหกก็มาเป็นนาวัง การเดินทาง เพราะฉะนั้นเราพูดได้เลยครับว่าสุภะแปลว่าชื่อเสียง ชื่อเสียงเป็นโภคา คุณจะมีชื่อเสียงใหญ่โตเพราะโภคา โภคาแปลว่าทรัพย์สมบัติหรือสิ่งที่มันใหญ่ๆมากๆสุภะแปลว่าชื่อเสียงมีชื่อเสียงมากมีชื่อเสียงใหญ่โต นะครับ ปุตตะแปลว่าเล็กหรือเริ่มต้นการเริ่มต้นอะไรของคุณก็จะประสบความสำเร็จเพราะเป็นโภคาเริ่มต้นทำอะไรก็จะไปได้ดี นาวังแปลว่ายานพาหนะจะมีรถคันใหญ่ นะครับหรือเดินทางไปไหนมาไหนก็จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเช่นทำต่างประเทศจะไปได้ดีนะจะประสบความสำเร็จนะเพราะต่างประเทศอยู่คำว่าสุภะเป็นเลขตัวเดียวกับโภคาคือสำเร็จนาวังคือการเดินทาง ทาสาตัวนี้ข้างล่างแปลว่าเหนื่อยถึงจะเหนื่อยบ้าง แต่คุณก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรคำว่าปุตตะก็จะแปลว่าเริ่มต้นทันที ต่อมาครับดูเลขเจ็ด เลขเจ็ดอยู่คำว่ามัชฌิมาอยู่คำว่าอลิ เลขเจ็ดอยู่คำว่ากัมมะ และเลขเจ็ดอยู่คำว่า มหาโจร และเลขเจ็ดอยู่คำว่า ญาตินะครับ เราก็ดูเลขเจ็ดทั้งหมดเนี่ย เลขเจ็ดมัชฌิมาพอประมาณปานกลางเลขเจ็ดเป็นอลิอลิแปลว่าเสียหายเดือดร้อนวุ่นวายคุกตารางถึงคุณจะมีปัญหาอะไรให้เดือดร้อน มัชฌิมาแปลว่าพอประมาณปานกลางไม่มากจนเกินไป นะครับ กัมมะคืองาน คุณทำงาน ได้ดีระดับหนึ่ง เห็นไหมครับ ไม่ไม่ถึงกับเก่งเลอเลิศจนเกินไปเพราะมัชฌิมา แต่พอไปได้ มหาโจร กระทันหันเหตุอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับแต่ไม่วุ่นวายมากนักหรอกเพราะมัชฌิมา ญาติพี่น้องก็มีไม่มากนัก เห็นไหมครับ ช่วยกันส่งเสริมอะไรก็ตามแต่ก็ต้องมีผลประโยชน์ให้กันนะ เพราะอะไรเขาไม่ทำอะไรให้เราฟรีๆที่บอกว่าเขาเขาไม่ทำอะไรให้คุณฟรีๆเพราะว่าเจ็ดตัวนี้ครับแปลว่าอลิ เสียหาย ญาติเสียหายไหมฮะพึ่งพาอาศัยกันไม่ค่อยได้ถ้าพึ่งพาอาศัยได้ก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องมีผลประโยชน์ เข้ามาร่วม นั่นคือการ พยากรณ์เกี่ยวกับดาวสัมพันธ์ เดี๋ยวเราจะรู้อะไรมากกว่านี้นะครับในบทต่อๆไปแต่ให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆก่อนตอนนี้ว่าเวลาดูดาวสัมพันธ์เราดูยังไงก็คือหาเลขที่มีตัวเดียวกันทั้งหมด นะครับ อยู่ตรงไหนบ้าง เลขที่เป็นเลขตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ เราจะได้นำมาพยากรณ์ ร่วมกัน อย่างเลขห้าตัวเนี้ย นะฮะอยู่ไหนกี่ที่ เราก็หาขีดเส้นมาเลยห้าคืออัตตะตัวเองกระดุมพระคุณเองจะมีเงินเก็บเงินฝากนะลาภะจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภ เส้นนี้มหาคำว่านาวังจะเดินทางไปไหนก็ประสบความสำเร็จเดินทางก็นาวัง กระดุมพระจะมีเงินเก็บเห็นไหมสำเร็จคือลาภะจะได้โชคได้ลาภก็ลาภะจะมีทรัพย์สมบัติก็เนี่ยห้าอยู่ในคำว่าสมบัติ นั่นคือเลขห้า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูเลขสัมพันธ์อย่างนี้แหละครับถ้าดูเลขหกก็หาหกให้หมด อยู่ที่ไหนกี่ที่ แล้วคุณก็มาพยากรณ์ รวมกันนะครับ มันก็ไม่ยาก ให้เราตั้งใจที่จะ ที่จะพยากรณ์ที่จะดูที่จะเรียนรู้ เราก็เมื่อเราหาเลขหก ได้หมดเราก็สามารถพยากรณ์รวมกันได้หินะคือความชั่วร้ายพยายะ นะครับคือเรื่องสุขภาพสุขภาพคุณไม่ดีเพราะเป็นหินะด้วยเป็นพยายะด้วย ศาสตร์ชะหาเพื่อนดีไม่ค่อยได้คุยคำว่าเพื่อนเพื่อนเป็นหินะก็เพื่อน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีเพื่อนไม่มากนัก นะครับจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนก็ค่อนข้างยากเพราะเพื่อนเป็นหินะ ญาติจะขอความช่วยเหลือจากญาติก็ค่อนข้างยากเพราะญาติเป็นหินะ จะขอความอุปถัมภ์หรือให้ใครส่งเสริมสนับสนุนก็ค่อนข้างยากเพราะคนที่อุปถัมภ์เป็นหินะ เห็นไหมฮะ นั่นคือเราดูตัวเลข แต่ละตัวที่มีความสัมพันธ์กันอย่างเลขเจ็ด ก็หาเจ็ดให้หมดทานังกับพันธุ ทานังกับทาสี ทานังกับสิทธิโชค ทานังกับ พระลิยัง พันธุก็แปลว่าญาติ แปลว่าเงิน แปลว่าบริวาร เห็นไหมครับมีเงิน มีบริวาร มีเงิน มีญาติ มีเงิน มีคู่ คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน คือมันบ่งบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินสำเร็จคือสิทธิโชค ทานังคือเงิน นะครับ เมื่อคุณสำเร็จทางด้านการเงินถึงจะมีญาติพี่น้องเข้ามา ส่งเสริมหรือสนับสนุนหรือความช่วยเหลือหรือแสดงตน จะมีเพศตรงข้ามรักใคร่ผูกพันเห็นไหมครับต้องมีเงินก่อน จะมีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเพราะเข้ามาเป็นบริวารเพราะอยู่ในทาสี แต่คุณต้องมีเงิน นั่นคือการที่เราจะดูคร่าวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวบทต่อไปเนี่ย ก็ทำความเข้าใจเรื่องกำลังพระเคราะห์กำลังพระเคราะห์ตรงนี้ครับสำคัญ ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเรามาร่วมกับกำลังพระเคราะห์มันจะได้ชี้ชัดว่ามากหรือน้อย นะครับ ในบทที่สาม แล้วเมื่อเรียนรู้กำลังพระเคราะห์แล้วบทที่สี่จะเรียนรู้เรื่องของการพยากรณ์นะครับ ขอให้นักเรียน รู้จัก การที่ดึงประโยคเข้ามาร่วมในการพยากรณ์ นะครับเลขอะไรอยู่ตรงไหน ร่วมกันแล้วจะต้องพยากรณ์ว่าอย่างไร ความหมายแต่ละช่องเนี่ยครับสำคัญ ถ้าเราไม่รู้ความหมายแต่ละช่องเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ พยากรณ์ได้เห็นไหมครับ เราลากมาเส้นอย่างเงี้ย แล้วเราสามารถพยากรณ์ได้ หรือถ้าเราไม่ลากเนี่ย เราก็ดูครับ อย่างดูตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยดูเลขสามอยู่ที่ไหนก็หาเลขสามให้หมดแล้วมาพูด สามอยู่โภคาคือทรัพย์สมบัติสามอยู่ปัตตนิคือคู่คู่คุณจะเป็นคนที่มีทรัพย์ สามอยู่ที่ไหนสุภาพแปลว่าชื่อเสียงคุณจะมีคู่คุณจะเป็นคนมีชื่อเสียงมีทรัพย์สิบ สิบสี่แต่เป็นกำลังประเคาะก็แสดงว่าขยัน เห็นไหมครับ สามอยู่ในมหาโจรก็คือจีบกันไม่ได้นานปุบปับก็รักกันเคหังแปลว่าที่อยู่อาศัย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาเลขทั้งหมดเนี่ยมาพยากพยากรณ์รวมกันแต่นักเรียนเองต้อง ทำความเข้าใจแต่ละช่องให้เข้าใจ นะครับ ค่อยๆเรียนครับค่อยๆศึกษา และจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก